ครับการใช้งานระบบเว็บ School Master นะครับเป็นระบบ Big Data นะฮะที่เรา อาจจะใช้งานกันเพื่อ ใช้ในโรงเรียนนะครับเป็นระบบบริหารงานนะครับในด้านวิชาการ นะครับ ด้านทั่วไปและการดูแลนักเรียนนะครับ ก็มีเพื่อนๆนะครับ เพื่อนท่านผู้บริหารหรือคณะครูหลายท่านเนี่ย ได้สอบถามมาว่า อยากให้อธิบายหน่อยนะครับว่าในระบบ School Master ตัวนี้ มันใช้งานยังไงนะครับ มี ส่วนช่วยในการจัดการระบบต่างๆภายในโรงเรียนมีอะไรบ้างนะฮะ <coughs> ก็ ขอแนะนำก่อนนะครับว่าระบบตัวนี้เป็นระบบ เว็บไซต์ที่ ทำงานอยู่บนเซิร์ฟเวอร์นะครับเรียกว่า Cloud Server แล้วก็ มีการแยก Data ออกจากกันนะครับ ระบบนี้จะเชื่อม ฐานข้อมูลนะครับใน เว็บไซต์ โดยที่จะมีการเชื่อมโยงไปยังระบบ ไม่ว่าจะเป็นระบบ ไลน์ Official นะครับระบบ สแกนบัตร อาร์ เอฟ ไอ ดี นะครับในการเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆนักเรียนสแกนเข้าสแกนออกโรงเรียนนะครับ ในการชำระเงิน ร้านค้าในโรงเรียน หรือใช้ใน การแสดงตัวตนต่างๆของนักเรียนนะครับรวมถึงบุคลากรและ งานต่างๆที่เราต้องใช้ข้อมูลนะครับ มาดูเมนูนะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้นะครับบุคลากรของเราเนี่ยที่ใช้งานตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นครูผู้บริหารนักเรียนผู้ปกครองนะครับสามารถใช้ได้หมด ระบบหลักๆนะครับที่เราจะใช้นะครับก็จะเป็น งานวิชาการนะครับ งานวิชาการและการวัดผลนะตัวนี้ วิชาการและวัดผลเนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วย อำนวยความสะดวกให้กับคุณครู และฝ่ายวิชาการและวัดผลนะครับเพราะว่าข้อมูลนักเรียนทั้งหมดเนี่ยอาจจะมีการนำเข้าข้อมูลจากระบบ ดี เอ็ม ซี นะครับเข้ามาโดยตรงเข้ามาทางโอนมาทางระบบนะครับเมื่อเรายืนยันข้อมูล ดี เอ็ม ซี เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ดาวน์โหลด ก้อนข้อมูล ดี เอ็ม ซี แล้วก็มา Import เข้าในระบบ School Master ได้เลยนะครับ ส่วนการลงผลการเรียนนะครับพอเราลงผลการเรียนเสร็จเนี่ย เราก็จะ มีการ ลงเกรดใช่ไหมฮะผลการเรียนต่างๆเนี่ย นักเรียนก็สามารถที่จะดูเกรดออนไลน์ผ่านระบบ ตัวนี้นะครับ School Master ตัวนี้ในเว็บไซต์ได้เลยนะครับผู้ปกครองก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับและที่สะดวกก็คือว่าเราเชื่อมโยงระบบไปยังระบบ ไลน์ นะครับ ไลน์ ของผู้ปกครอง ไลน์ ของโรงเรียนนะครับที่เชื่อมโยงกันอยู่ เมื่อนักเรียนมาเรียนหรือกลับ บ้านเนี่ยก็จะมี message วิ่งเข้าหาไลน์ของผู้ปกครองนะครับ พอวิ่งเข้าเสร็จแล้วเนี่ย ก็ผู้ปกครองก็จะรับทราบว่าลูกของตัวเองเป็นยังไงนะครับ ถึงบ้านออกจากโรงเรียนหรือยังนะครับออกจากบ้านมาโรงเรียนเข้าโรงเรียนหรือยังนะครับตรงนี้จะตรวจสอบได้นะครับ และข้อมูลการมาเรียนต่างๆจะวิ่งเข้าสู่ระบบที่เรียกว่าปพห้านะครับที่เราลงข้อมูล ต่างๆของนักเรียนนะครับเมื่อปลายถ้าถึงปลายปีการศึกษานะครับก็จะมีการรายงานผล ทางเว็บไซต์และทางระบบ ไลน์ นะครับ ผู้ปกครองสามารถดูได้สองช่องทางว่าจะเป็นผ่านคอมพิวเตอร์ พี ซี นะครับผ่านเว็บไซต์ หรือทางแท็บเล็ตมือถือต่างๆสามารถทำได้หมดครับ อันนี้ขอขอเล่านะครับเล่าคร่าวๆอาจจะยังไม่ได้มีการเปิดให้ดูนะครับเพราะ อยากจะเล่าเมนูสำคัญสำคัญก่อนนะครับเพราะมี เพื่อนผู้บริหารนะครับหลายท่านและครูถามมาว่าไอ้ระบบนี้มันดียังไงนะครับ ที่มาที่ไปก็คง ระบบนี้นะครับก็ การพัฒนานะครับเริ่มมาจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สิบห้านะครับเวียงเก่าแสนภูวิทยาประสาท นะครับโดยท่านผอ.กำพลชัยนันท์นะครับพัฒนาโดย คุณครูเอกชัยนะครับจันทาปูนเป็นแอดมินนะครับร่วมกับทีมงาน ไอ ซี ที ตอนนี้ทีมงานก็ได้ ไปเป็นผู้บริหารกันหมดแล้วนะครับก็ โปรแกรมนี้ก็ใช้กันแพร่หลายในจังหวัดเชียงรายและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ใช้ไปตามอำเภอต่างๆนะครับซึ่งก็เราก็พัฒนา ร่วมกันนะครับ มาถึงระบบต่างๆเนี่ยที่สำคัญนะครับสำหรับครูผมจะขอเล่าคร่าวๆก่อนครูใช้อะไรบ้าง ครูใช้บันทึก การมาเรียนนะครับ ลา ป่วยต่างๆนะครับ สองนะครับ ใช้บันทึกผลการเรียนรายงานผลการเรียนให้ผู้ปกครองทราบ นะครับ รายละเอียดมันก็จะมีเจาะลึกเข้าไปข้างในอีกเยอะแยะนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงหน่วยรายวิชา ตัวชี้วัดหลักสูตรต่างๆนะครับตารางสอนตารางเรียนนะมันจะ มันจะลงไปลึกนะครับสำหรับผู้บริหารนะครับก็จะมีระบบงานธุรการเนี่ยจะมีระบบ เกษียณหนังสือนะครับอิเล็กทรอนิกส์นะเป็นระบบธุรการ นะครับก็สามารถที่จะ รับส่ง เอกสารนะครับรับส่งข้อมูลต่างๆในผ่านไป ยัง บุคลากรในโรงเรียนโดยไม่ต้องใช้กระดาษนะครับเมื่อมีหนังสือเข้าจาก My Office ของ สำนักงานเขตเนี่ยเจ้าที่ธุรการก็จะส่งมาให้ผู้บริหารเกษียณผู้บริหารเกษียณเสร็จปุ๊บ เจ้าที่ธุรการก็จะส่ง มอบหมายงานที่ตามที่ผู้บริหารมอบหมายไปให้ครู นะครับครูท่านนั้นๆนะครับหรือว่าแจ้งคณะครูทราบทุกท่านก็จะมีการส่งข้อมูลไปให้ทุกๆคนนะครับ ทุกคนก็จะมีระบบ ของตัวเองนะครับจะแยก username password ของคุณครูออก ต่างหากนะครับจะมี private นะครับรหัส username password ในการใช้งานของทุกๆท่านนะฮะ ที่ สำคัญอ่ะ ผู้บริหารผ่านไปแล้วนะครับก็จะเป็นของ งานต่างๆนะครับระบบดูแลนักเรียนงานพยาบาลนะครับบันทึกโภชนาการต่างๆนะครับมีให้ดูหมดนะครับ เปลี่ยนรูปแบบการใช้งานเป็นแบบครูนะครับจะได้เห็นว่าครูดูอะไรบ้างนะครับ คุณครูนะครับ ก็จะมี งานครูประจำชั้นนะครับสถิติต่างๆเนี่ย งานครูประจำชั้นนะครับธุรการชั้นเรียน ก็จะมีตั้งแต่ระบบเช็คชื่อนะครับเช็คชื่อนักเรียน กินอาหารแปรงฟันดื่มนมนะครับภาวะโภชนาการต่างๆบันทึกออมทรัพย์ นะครับบันทึกฐานข้อมูลสรุปผลการเรียนต่างๆ พี แอล ซี ตารางสอนเก็บผลงาน นะครับตรวจเช็คอุณหภูมินะครับ มีมีทั้งหมดนะฮะ มีรายงานให้นะครับ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับมีระบบบันทึกเยี่ยมบ้านคัดกรองนักเรียนบันทึกแบบประเมิน เอส ดี คิว นะครับบันทึก ต่างๆนะครับ อี คิว รายงานตรวจสุขภาพพัฒนาการบันทึกการรับทุนนะครับ ส่วนครูประจำวิชานะครับก็จะมี วิชาที่สอนบันทึกเวลาเรียนบันทึกหลังสอน นะครับเป็นช่วยของระบบ ต่างๆในการรายงานผลนะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของปภที่เรียกว่าปภห้านะครับตรงนี้นะปภห้านะครับส่วน รายงานอื่นๆเนี่ย ก็จะ มีไปตามที่เราต้องการนะครับปภหก ยกเว้นปภหนึ่งใช่ไหมฮะเรา ปลายปีเราจะออกผ่านโปรแกรมนี้ระบบตรงนี้นะครับสามารถเชื่อมฐานข้อมูลไปยังระบบ ที่เรียกว่า SchoolMIS เนาะ SchoolMIS ที่ใช้ออกปภนะครับเราสามารถไม่ต้องครูวัดผลทะเบียนไม่ต้องไปคีย์ระบบ SchoolMIS อีกหลายรอบนะครับเราทำที่ School Master จบเนี่ยโอนถ่ายข้อมูลทั้งหมดไปยัง SchoolMIS ปริ้นได้เลยนะครับ ถือว่าทำงานรอบเดียวจบนะครับไม่ต้องมาทำงานซ้ำซ้อนนะครับ สำหรับงานอื่นๆนะก็มี ก็จะเป็นปลีกย่อยไปนะครับโครงการต่างๆเนี่ยก็จะมี โครงการปีงบประมาณที่ครูสามารถที่จะนำมาลงในนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น ส่วนของคร่าวๆนะครับที่โปรแกรมนี้ทำได้ สำหรับการ เชื่อมโยงนะครับ เชื่อมโยงไป หา ระบบ ไลน์ นะครับมันก็จะมีส่วนที่ จะต้อง จัดหาคือ ไลน์ Official นะครับที่จะนำมาเชื่อมโยงกับระบบต่างๆในนี้นะครับซึ่งผมก็เคยอธิบายไปก่อนหน้านี้รอบละนะครับ เชื่อมโยงกับบัตรนะครับบัตร บัตร อาร์ เอฟ ไอ ดี นะฮะบัตร อาร์ เอฟ ไอ ดี ที่ ใช้นักเรียนหลายโรงเรียนใช้นะครับคือตัวนี้นะครับ ถ้าเราปกติเราไปซื้อระบบเขาเนี่ยก็ค่อนข้างราคาสูงมากนะครับแต่ตรงนี้เราเป็นราคาที่ ไม่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเราเป็น ระบบเบื้องต้นนี่คือ เป็นเครือข่ายการศึกษานะครับเรา ให้การใช้ฟรีๆเลยนะครับแต่ว่าอาจจะมี ค่าดำเนินการในการเช่าพื้นที่นะครับค่าดำเนินการซื้อวัสดุอุปกรณ์ต่างๆซึ่งทางโรงเรียนต้องหาเพิ่มเติมนะครับในการที่จะใช้ระบบตัวนี้นะครับก็จะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับ คณะครูนะครับผู้บริหารผู้ปกครองและนักเรียนนะครับในการ รวบรวมข้อมูลต่างๆข้อมูลนักเรียนทั้งหมดใน ดี เอ็ม ซี จะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ และรหัสต่างๆบัตรประชาชนนะครับ ข้อมูลที่อยู่เราสามารถที่จะ นำข้อมูลในนี้เอามาใช้ได้นะครับ ระบบพวกนี้นะครับสามารถใช้ผ่านสมาร์ทโฟนนะครับหรือว่า พี ซี ได้นะทุกทุกอย่างนะครับ ไม่มีข้อจำกัด ครับ ครับก็หลักๆนะครับหลักๆก็จะมี เท่านี้นะครับที่ส่วนรายละเอียด รายละเอียดต่างๆเนี่ยมันก็จะปลีกย่อยนะครับจะมีระบบปลีกย่อยขึ้นมานะครับอีกเยอะแยะ นะครับ คือตรงนี้ระบบนี้นะครับสามารถใช้ได้ ตั้งแต่ อนุบาลเลยนะครับถึงมัธยมเลยนะมัธยมม หกนะครับเพราะว่า รองรับการใช้งานนะครับไว้ทุกรูปแบบ นะครับตรงนี้ ครับหากท่านใดมีข้อสงสัยนะครับว่า ระบบนี้ ใช้งานยังไงนะครับ ก็สามารถที่จะ มาถามได้นะครับมาหรือว่าจะ ไปศึกษาดูงานนะครับคือโรงเรียนที่เป็นต้นแบบเลยก็ ราชประชานุเคราะห์สิบห้านะครับ อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับท่านดร.กำพลชัยนันท์นะครับ แล้วก็โรงเรียนต่างๆที่ใช้ระบบนี้ก็ในจังหวัดเชียงรายก็มีอยู่มากมายนะครับทั้งเขตหนึ่ง สอง สาม สี่ใช้ระบบนี้ ก็แพร่หลายไปนะครับอาจจะไม่ทั้งหมดนะครับก็ แปรผันไปตามงบประมาณนะครับโรงเรียนไหนที่ มีงบประมาณเยอะก็ใช้ของเอกชนนะครับแต่ตรงนี้เป็นของที่ ทีมงานโรงเรียน ร่วมกันพัฒนาขึ้นมานะครับพยายามที่จะ เมนูไหนที่ระบบแพงๆทำได้เราก็มีทีมโปรแกรมเมอร์ที่ช่วยกันทำเป็นจิตอาสานะครับที่ช่วยกันทำนี้ขึ้นมานะต้องการที่จะโรงเรียนมีระบบที่ไฮเทคนะครับมีระบบสารสนเทศที่ เอาไว้ใช้งานนะครับแล้วก็ในภาวะแบบนี้นะครับภาวะโควิด สิบเก้า เนี่ย ก็จะมีการ ระบบตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะ ก็ ระบบ School Master ตัวนี้นะครับก็ สามารถที่จะ เป็นศูนย์รวมในการเรียนออนไลน์หรือ on demand ให้กับนักเรียนได้นะครับ ครับก็กดเข้าไปก่อนนะครับ ตรงนี้ ผมขอออกจากระบบก่อนนะครับ ถ้าเราออกจากระบบแล้วเราก็จะเข้าสู่โหมด User นะครับโหมด User ก็ถ้าโหมด User ก็จะเป็น ศูนย์รวมนะครับที่นักเรียน และคุณครูเนี่ยสามารถที่จะมาเรียนออนไลน์ นะครับผ่านคล้ายๆกับเป็นฮับตัวนี้เป็นฮับในการรวบรวม ลิงก์นักเรียนก็จะรู้จากเว็บไซต์ของโรงเรียนนะครับ แล้วก็มีเมนูของคณะครู นะครับที่เราสามารถทำเมนูไว้ที่เว็บของเรานะครับ อย่างเช่นของ คุณครู ทวีพงศ์นะครับ ครูเขาก็จะทางทีมงานนะครับก็จะทำเมนูไว้นะครับ แล้วทีนี้คุณครูก็จะ มีเว็บสำหรับ จัดการเรียนการสอนให้กับ นักนักเรียนนะครับผ่านทาง YouTube Channel หรือบางท่านก็จะเป็น Facebook นะครับ บางท่านก็จะมีช่องทางต่างๆตามความถนัดนะครับของนักเรียนนะครับ ก็เสร็จแล้วใน YouTube เนี่ยก็จะมีการแยกนะครับแยก playlist เป็น สอนวิทยาศาสตร์ก็จะเป็นชั้นป สี่ ป หก นะครับพอเราคลิกเข้าไปป สี่ นะครับ ครูเขาก็จะมี list นะครับ
ครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ
การใช้งาน ครับครูเขาก็จะ
วันนี้นะครับ
ทำ สอนเราก็สอนเหมือนตารางเรียนปกติเลยนะครับถ้าเรามีการ
คุณครูทวีพงศ์นะครับครูโอของพวกเราก็จะได้มา
สมมติว่าโควิดระบาด การสอน onsite
สอนนะครับเนื้อหาในเรื่องของวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะครับ
ครับก็จะ สอนไม่ได้นะครับเราก็จะมีการ
ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ครับ
สอน ผ่าน on demand หรือออนไลน์
เรียนวิทยาศาสตร์ให้สนุกต้องเรียนกับ
ครับ เสร็จแล้วเนี่ย
ครูโอนะครับ
ใบงานต่างๆเนี่ย
ครับนี่ก็เป็นตัวอย่างของคุณครูนะครับที่ ได้ ทำใบความรู้ใบงานนะครับ เพื่อให้นักเรียนได้ สอน การเรียนการสอนผ่าน โซเชียลนะครับ ผ่านออนไลน์ on demand นะครับ โดยเราจะใช้ในช่วงที่เกิดภาวะ ที่เราไม่สามารถที่จะเปิดเรียนแบบ onsite ได้นะครับ ก็เป็นตัวอย่างของคุณครูที่ได้นำมาเสนอให้กับ ทุกท่านได้ได้ดูนะครับ ครับนี่ก็เป็นการแนะนำ สำหรับการใช้งานระบบ School Master นะครับที่ เพื่อนๆหรือครู โรงเรียนต่างๆได้อยากทราบรายละเอียดนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะนำมาใช้ยังไงนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ